พี่น้อง ลงมาล้างมือกินข้าวเที่ยง ผ่านมาพอสมุนไพรแล้วพี่น้อง มาพอเพิงมิ่มพี่น้อง อังบักได้เลย หัวน้ำสยะเลยพี่น้อง ตาดีคักวะ ฮักหลายอ่ะ เอา เดี๋ยว เข้ายาก่อนพี่น้อง เนี่ย เข้ายาดีซะก่อน <laughs> นิ่มเดือนห้า น้ำผึ้งเดือนห้า น้ำผึ้งหยดอ่ารสหวานเข้มข้น ต้องน้ำผึ้งเดือนห้าพี่น้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เอา เข้ายาก่อนพี่น้อง <laughs> บ่เสี่ยงดอกพี่น้อง <laughs> เอาต้องปลอดภัยไร้สารเนาะ มันจังชั่วเอาชั่วเลยพี่น้อง นะพี่น้อง มา เอามิมน้ำกันเด้อ น้ำผึ้งเดือนห้า เข้ายาก่อน อยู่เครืออำไอพี่น้อง ไป ขอซะทออันนี้ ไปเป็นหวานเป็นยาท่านั่งก่อน ทั้งบักใหญ่เลยนี่ เอาออกจากนี่แล้วพี่น้อง เอาง่ายๆ ผึ่งนิ่มเดือนห้าพี่น้อง พี่น้อง ไปเฮ็ดเอาไหมเด้อผู้ขา อันนี้ขอ อันนี้ขอ ไปไสเนาะ
เลิกปานใดก็ยังนำ
มื้อนี้มันบ่หมานป่าเนาะ บ่ได้จักโตหมานนิ่มเก่าเท่ามื้อนี้ วันนี้หมานนิ่ม เหนียวพี่น้อง เหนียวมากเลย เอาเอา เอาด่างมันนั่น เอาแม่มันออกกันพี่น้อง หักจักหน่อย เอา พอใส่อัน ถุงได้ ไปไปเฮ็ดเอาไหม ไปเฮ็ดเอาไหมเถอะ เออผู้เฮ็ดได้ ไป สั่งเอาไหมเฮ็ดเอาไหมเด้อ เอาพี่น้องหยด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  สิขาดแล้ว เอา โอ้ยหัวหน้าแม่พี่น้อง เอา ใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อนพี่น้อง เออ นี่ก็ใส่ถุงอีกชั้นหนึ่ง ใส่อีกหนึ่งชั้นพี่น้อง กันหยดกันหยด เข้าไปเลย เข้ายาน้อยหนึ่งพี่น้อง เอาไปขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น อืม โอ้ ควายงาม ควายงามพ่อใหญ่จอย พูด ควายงาม พ่อใหญ่จอย โอ้คือจิคอกตะเว้นเถอะเนาะ
นี่กันไหนหาโมงเลย
พวกล่ะเจ้าของเพิ่นล่ะ
เอ้ยเอ้ย
ที่หาโมงแล้วจี
สี่โมงกว่าหลายแล้ว
โอ้ มันก็สมควร มีตัวโตพี่ๆเจ้าของกับพี่ เสียที่มันซื้อจ้อย ได้ เพิ่งเดือนหาปะ น้ำผึ้งเดือนห้าแล้วพี่น้อง เมื่อนี้ เขาทงเม็ดมัดมีออมปอมเราพี่น้อง
แต่บ่กล้ากินเหรอเนาะ
น้ำผึ้งเดือนห้าขวดละแปดร้อยถึงพันพูนแล้ว
กล้ากินน้ำข้าวเจ้าหรอก
เออ มากินน้ำหักลายก็ได้ <laughs> เอ้ย ไว้ อ้วนควายพี่เสียที่เจ้าของซื้อจอยยังวะ อะไรเขาคอกับพี่น้องห้าโมง ยี่สิบ เอา หักหลายก็ที่เข้าบ้านคือกันล่ะพี่น้อง เมื่อนี้ คู่ใจ คู่ใจไม่ทำงานเลยพี่น้องนี่ นอนเศร้าไม่แห้งอยู่เพีย เจ้าโอ้ยเป็นขาเจ้าของไงเลยพี่น้อง ผู้เชื่อขาเจ้าของไง นี่มือนี่ละ บ่ทำงานเลยนอนหลับทับสิทธิ์เลยมือนี้ วันนี้นอนหลับทับสิทธิ์เลยพี่น้อง คู่มือหากินหักหลาย พี่น้อง ได้อยู่ได้กินกันย้อนเล่านี่ละ พี่น้อง มือนี้ มือนี้ออกมาสวย เลยบ่หมานเข้าบ้านได้ เพิ่งเดินหาหมานคักโอเคพี่น้อง เข้าบ้านแล้ว อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขุสุขคน อย่าเก็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้สุขีสุขขังมีตังใช้กันเยอะๆพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ครับ